พระงั่ง เครื่องรางสายเสน่ห์ ฤทธิ์เหลือร้าย และที่มาของคำด่าไอ้งั่ง พระงั่งหรือไอ้งั่งตาแดง หรือที่ทางอีสานเรียกกันว่าพระอีงาง เป็นเครื่องรางของขลังชนิดหนึ่งของเขมร เชื่อว่าหากพกติดตัวหรือบูชาไว้ จะช่วยเรื่องเมตตามหานิยม ค้าขายดี มีเสน่ห์ เพศตรงข้ามมาลักมาหลง และอยู่ยงคงกระพันด้วย ถูกจัดให้เป็นเครื่องรางกลุ่มพราย ที่ถือกันว่า แรงสุดในบรรดามหาเสน่ห์สายล่าง ลักษณะของงั่ง มีรูปร่างเป็นบุคคล นั่งท่าขัดสมาธิ มีฐานบัวคล้ายพระเครื่อง แต่ไม่ใช่ ลักษณะทางกายภาพ ค่อนข้างหยาบ ร่างกายท่อนบนเปลือยเปล่า ยอดเกศาเอียงขวา หน้าตาดุดัน ปากเหมือนคนแสะยิ้ม และตามีสีแดง เป็นที่มาของชื่อเรียกงั่งตาแดง ตำนานเกี่ยวกับงั่ง ระบุว่าพระงั่ง หรือพระไอ้งั่ง มีประวัติความเป็นมาหลายร้อยปี ตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้ว งานวิจัยของคณะอาจารย์จากคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี พบว่างั่ง อาจเป็นรูปแทนของพระศิวะ เหมือนปลัดขิก ที่สร้างในรูปของศิวลึง ส่วนงั่งเป็นรูปร่างของบุคคล เรื่องเล่าว่าด้วยที่มาของงั่ง ที่มีลักษณะคล้ายกับพระเครื่อง เพราะเป็นผู้ที่ต้องการจะบวชแต่ไม่ได้บวช ในอดีตมีชายผู้หนึ่ง ผิดหวังจากความรักมาตลอด จนปลงใจที่จะบวช ปรากฏว่า ระหว่างทำพิธีอุปสมบท หญิงคนรักของเขากลับมาขอคืนดี ชายผู้นั้นจึงเปลี่ยนใจไม่บวช พลันเกิดเรื่องอัศจรรย์ขึ้น หลังจากนั้น เพราะเขากลายเป็นคนเจ้าเสน่ห์ มีสาวน้อยสาวใหญ่มาติดพัน โดยไม่ทราบสาเหตุ ผู้มีวิชาทางไสยศาสตร์ จับเอาจุดนี้มาเป็นเคล็ด ในการสร้างเครื่องรางสายเสน่ห์ รูปลักษณ์ของงั่ง จึงออกมาก้ำกึ่ง คล้ายพระ อย่างมีนัยสำคัญ เพื่อสะท้อนภาพของผู้ที่กำลังจะบวชแต่ไม่ได้บวช อย่างไรก็ตาม เป็นไปได้ว่า เรื่องเล่าดังกล่าวเกิดขึ้นเพื่ออธิบายคำว่างั่ง ที่เป็นคำด่า เพื่อสื่อสารถึงความโง่เขลา โดยเชื่อมโยงถึงพฤติกรรมของชายผู้นั้นว่า แทนที่จะบวชเรียนเพื่อใฝ่ทางธรรม กลับต้องมาลุ่มหลงในกามตัณหา ครูบาธรรมวงศา เจ้าอาวาสวัดจอมเพชร แขวงจำปาสัก ประเทศลาว ได้ให้ข้อมูลที่น่าสนใจว่า แท้จริงแล้วคำว่างั่ง ถูกใช้นำหน้านามจำนวนหนึ่งในภาษาลาว เช่นงั่งสังทอง งั่งสีโห งั่งสินไซ ในเรื่องสังสินไซ ด้วยบริบทเดียวกันกับคำว่าพระในภาษาไทย เช่นพระสัง กล่าวคือมีคำใช้คำว่างั่ง นำหน้านามหรือชื่อบุคคล แม้ผู้นั้นไม่ได้บวชเป็นพระ แต่เป็นตัวละครเอกในวรรณกรรม หรือผู้ที่มีอำนาจพิเศษบางอย่างเหนือมนุษย์นั่นเอง การพก การเลี้ยงบูชางั่ง ทำได้โดยนำติดตัว ใส่ไว้ในกางเกง หรือบริเวณใกล้ของสงวน ว่ากันว่า ยิ่งผู้ที่เลี้ยงไม่อาบน้ำ หรือทำตัวสกปรก ยิ่งส่งเสริมความขลัง และอิทธิฤทธิ์ของงั่ง เพราะงั่งชอบเกลือกลั้วของต่ำ สามารถเลี้ยงด้วยอาหารคาว ปรารถนาโชคลาภบารมี ให้เลี้ยงด้วยน้ำเปล่า ผลไม้ เหล้า หรือน้ำผึ้ง แต่หากต้องการคุณด้านเสน่ห์ ให้เลี้ยงด้วยประจำเดือน โดยเลี้ยงใหญ่ปีละครั้ง ในวันที่ สิบห้า เมษายน หรือวันสงกรานต์ อาหารสำหรับเลี้ยงใหญ่ อาทิไก่ต้ม ไข่ต้ม ข้าว น้ำ และเหล้าขาว สำหรับพิธีพิสูจน์ว่างั่งที่บูชาเป็นของจริงหรือของปลอม ทำได้โดยการวางงั่งคว่ำหน้าลงกับพื้น แล้วให้ผู้หญิงกระโดดข้าม งั่งจะพลิกหันตัวขึ้นมา บ้างก็ใช้ผ้าถุงแทนผู้หญิงก็มี เรื่องราวทั้งหมดที่กล่าวมานี้ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง